ต่ออีกพิกัดในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ไปดูที่พิจิตรค่ะ ช่วงหนึ่งของคำขวัญจังหวัดพิจิตรเขาบอกข้าวเจ้าอร่อยลือเลื่อง ข้าวเจ้านี่ถือว่าเป็นของดีของที่นั่นมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ ปีนี้เลยมีการจัดงานข้าวลือเลื่องเมืองพิจิตรค่ะ แลกเปลี่ยนความรู้นวัตกรรมการทำนา แล้วก็รื้อฟื้นการอนุรักษ์ข้าวคุณภาพดี เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้ภาคภูมิใจ แล้วก็สืบสานกันต่อ งานนี้เป็นงานที่ทั้งชมชิมช็อปไปพร้อมกัน ติดตามการสื่อสารจากน้องๆทีมลูกหลานเมืองพิจิตรค่ะ
ครับผมก็เป็นตัวแทนของกลุ่มอัตลักษณ์พิจิตรนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานข้าวลือเลื่องเมืองพิจิตรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราลองเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ
เราอยากให้คำว่าข้าวหรือเรื่องเมืองพิจิตรเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่ตัวหนังสือที่อยู่บนคำขวัญของจังหวัดเราเท่านั้น เราก็ จะได้ค้นหาว่าดั้งเดิมข้าวเจ้าอร่อยหรือเรื่องมาจากสายพันธุ์ใดที่ไหน และในปัจจุบัน เรายังจะ สามารถหาสายพันธุ์ข้าวที่มาเป็นข้าวที่เป็นอัตลักษณ์ของพิจิตรให้สมกับ คำขวัญที่ว่าข้าวเจ้าอร่อยหรือเรื่องตำนานเมืองชลวันได้หรือไม่ ในงานนี้นะครับก็พยายามจะให้มีใน หลาย ๆ มิติตั้งแต่ภูมิปัญญาดั้งเดิม ความเป็นมาของข้าวในอดีตข้าวที่อร่อยเรื่องของพิจิตรก็จะมี ข้าวขาวกอเดียว ข้าวปิ่นแก้ว ข้าวเหลืองอ่อนประมาณนี้ คือจากอดีตมามีอะไรบ้าง ในปัจจุบันเรามีข้าวอะไร ซึ่งก็มี ของกรมการข้าวมาจัดแสดงให้ดู ในอนาคต เราจะมีอะไรก็มีข้าวที่สวทช ร่วมกับ มหาวิทยาลัย คิดค้นขึ้นมา อันนี้ก็จะมีในหลาย ๆ มุมมองหลาย ๆ section ให้ประชาชนหรือเกษตรกรเข้ามาดู
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ไว้สำหรับถ่ายภาพนะครับ จะทำโดยชมรมผู้สูงอายุโพทะเลนะครับ ก็จะเป็นจุดที่มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำไร่ทำนาในสมัยก่อน ของเก่าๆอยู่ภายในมากมาย ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับพันธุ์ข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวตามเข้ามาเลยครับ
อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวที่ประสบความสำเร็จในการปรับปรุงพันธุ์โดยใช้เครื่องหมายโมเลกุลช่วยในการคัดเลือก ในระดับห้องทดลองละ
ครับ
ตอนนี้คือออกสู่ แปลงเกษตรกร วันนี้เราจะมีข้าว มาอยู่ด้วยกันอยู่ สี่สายพันธุ์ที่โชว์รวงเนาะจริงๆเรานำข้าวมาปลูกที่พื้นที่จังหวัดพิจิตรทั้งหมด 10 สายพันธุ์ครับผม อันนี้เป็นข้าวหอมสยามที่ต้นสูงคล้ายกับข้าวดอกมะลิแต่ว่าลำต้นแข็งแรงกว่า อันนี้ คุณภาพการกินเหมือนกับข้าวดอกมะลิ แต่ว่าตัวโดดเด่นคือผลผลิตสูงกว่าข้าวดอกมะลิอยู่ 1.5 เท่า แล้วก็ทนต่อน้ำท่วมฉับพลันสามารถอยู่ใต้น้ำได้ประมาณ 2 สัปดาห์
ครับผม
คือถ้าน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดพิจิตรเป็นพื้นที่รองรับน้ำมันจะมีโอกาสน้ำท่วมได้ตลอดเวลาเนาะซึ่งถ้าน้ำหลากท่วมฉับพลันปุ๊บ ข้าวหยุดสามารถดำรงชีวิตอยู่ใต้น้ำได้เมื่อน้ำลงข้าวก็จะฟื้นตัวแล้วก็ให้ผลิตได้